นะ เพราะคนที่มีภูมิปัญญาอย่างพวกคุณเนี่ย มีปฏิภาณปัญญามีบารมี ก็ถือว่ามีบารมี ฟังแล้วเห็นจริงชัดเจนว่า โอ้อันนี้ยิ่งกว่าโลกธรรม ที่อาตมาพูดนี่มันเรื่องของโลกีโลกุตรธรรมมันยิ่งกว่าโลกธรรมมันยิ่งกว่าโลกียธรรม ต้องมาใส่ใจอันนี้ต้องมาเอาอันนี้ มันจะเป็นจริงกับคนคนใดก็แล้วแต่ เมื่อเห็นว่าไอ้นี่เนี่ยมันดีกว่าอันนี้ นะ เช่น สมมุติว่าคุณไปเจออะไรเข้าสองชิ้น ไปเจอเพชรเข้าสองก้อน ก้อนหนึ่งเป็นเพชร ดีไม่ดีอีกก้อนหนึ่งไม่ใช่เพชร เป็นเพชรเก ไม่ถามแล้วว่าคุณจะเอาก้อนไหน ไม่ถามอ่ะกลัวจะโง่ จะไปเอาเพชรเกเข้าอ่ะ แล้วไม่รู้ว่าเขาเอาเพชรเกกันหรือเอาเพชรจริง อาตมาว่าอาตมาเอาเพชรจริงมาพูด แล้วคนมาเอาไหม เขาก็ไปเอาเพชรเกกันอยู่นั่นแหละดีไม่ดีรวมหัวกันตีว่านี่เพชรเก นู่นเพชรจริง รวมหัวกันตีว่าเนี่ยถ้าอาตมาพูดนี่เพชรเก๊นั่นเราเขานั่นน่ะเพชรจริง หรือไม่ใช่เพชรจริงก็ไปเอาเพชรนู่นก่อนอย่าเพิ่งมาเอาเลยเพชรเกเพชรแท้เพชรจริงเนี่ยอย่าเพิ่งมาเอาเลยเอาเพชรนู่นก่อนเอาไปทำไมล่ะเพชรเกเสียเวลาทำไม อ่า แต่ก็หาว่าอาตมาพูดนี่
ปัญญาบารมีเท่านั้นแหละครับที่จะรู้ว่าเพชรแท้หรือเพชรเทียมครับ
อ๋ออย่างคุณเป็นต้นใช่ไหม อ่า เขาบอกว่ามีแต่พวกที่มีปัญญาเท่านั้นนะถึงจะรู้ว่าของอาตมาเป็นเพชรแท้หรือเพชรเทียม อ่า อาตมาก็เลยย้อนไปหาเขาว่าเอาอย่างคุณเป็นต้นใช่ไหม เพราะพวกเราก็เลยหัวเราะกันนะ
ทั้งวาสนาและก็บารมีด้วยแหละครับ
อ่ามันพูดไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเองเรามาหลงตัวเองยกย่องตนเองหลงไหลอะไรตรงตนเอง แต่พูดให้มันชัดเท่านั้นอ่ะพูดเอาความจริงให้มันจริง ให้มันชัดๆไม่ได้มาหลงตัวเองไม่ได้มาเลอะเทอะอะไรดอก นะ อาตมาพูดไปก็เหมือนกับว่าเหมือนกับดูถูก ไปในตัว ก็จริง ดูถูกเพื่อให้สะดุดใจเพื่อให้ฉุกคิด ว่าเอ๊ะเราเนี่ยเกิดมาทำไมเราฉลาดหรือโง่ทำไมเราไม่รู้เพชรแท้เราไม่รู้เพชรเทียมเพชรเกเพชรจริง ทำไมเราถึงโง่ขนาดนั้น บางคนก็ฟังแล้วหรือว่าสัมผัสแล้วเออมันเพชรจริงนะแต่เราไม่ทำไมเราไม่เอาเราไม่มาเอา อยากจะให้ฉุกคิดอยากจะให้นึกถามตัวเองทำไมไม่เอาช้าอยู่ทำไมคุณจะอยู่ไปอีกกี่ปีตาย คุณจะมีเวลาอีกกี่ปี อ่า และชีวิตนี้เพชรแท้กับเพชรเทียมที่ว่านี่จริงๆคุณก็ควรจะเข้าใจว่าชีวิตคนนั้นมันควรจะได้เกิดมากี่ชาติกี่ชาติ ก็ควรจะได้เพชรแท้ไม่ควรจะได้ไปเสียเวลาอยู่กับเพชรเทียมใช่ไหม ไม่น่าจะไปเสียเวลาอยู่กับเพชรเกอะไรกันนักกันหนาเกิดมาอีกกี่ชาติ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  รู้ว่ามันไม่แท้หรอกเอาเถอะเอางี้ก่อนละกัน เพชรแท้แต่ในเพชรแท้ไปเถอะผู้มีบารมีเราไม่มีบารมี หน่อยทำเป็นว่าถ่อมตน ที่แท้โง่
แต่ถ้าเพชรแบบโลกโลกจริงๆเนี่ยไม่พูดอย่างนี้ครับ
นะ
ถ้าเพชรแบบโลกโลกจริงๆอะครับ
อ่าถ้าเพชรแท้ๆจริงๆนะเพชรจริงๆก็ก้อนเพชรก็ก้อนเพชรแท้เพชรจริงๆไม่พูดอย่างนี้หรอก
ครับ ครับ
ถ้าเห็นได้จริงๆแล้วขี้คลาน
<laughs> วิ่งเข้าใส่
วิ่งเขาใส่ดีไปดีฆ่ากันเลยแย่งกันหัวแตกหัวแตน
ครับ
ใช่ไหม แต่สรุปแล้วก็คือว่าเขาไม่มีภูมิปัญญาพอ ถ้าคนมีภูมิปัญญาพอมีปัญญาคือเฉลียวฉลาดพอโอ้โห เกิดมามีชีวิตนี่นะเห็นแล้วว่าสิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็นนั่นอันนี้ สุภะ น่าได้น่ามีน่าเป็นน่าชีวิตคนเกิดมามันอันนี้โลกุตรธรรมอันนี้ โดยเฉพาะเราเป็นชาวพุทธ ก็มีโลกุตรธรรมโลกียธรรมอันนี้มันน่าได้น่ามีน่าเป็น แล้วเราจะมาเสียเวลาอะไรกันนักกันหนา มาจมวนเวียนแล้วก็ตายชาตินี้ไปชาติหน้าวิบากจะพามา พบโพธิสัตว์พบกลุ่มหมู่ที่เป็นมีสภาวะจะเจออีกหรือเปล่า
อันนี้ไม่มีใครรู้เลย
อ่า
ครับ
มันไม่ง่ายนะที่จะมียุคใดยุคหนึ่งจะมีพระโพธิสัตว์มาเกิดก็ดีมีแน่นอนพระพุทธเจ้านั้นยากแน่นอนอยู่แล้ว แม้แต่พระโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ระดับใดระดับหนึ่ง พระโพธิสัตว์ อย่าง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า